สวัสดีครับผมเพื่อนๆมาก็จะลงทีมเหมือนเดิมนะครับผมกับปืนที่หลายๆคนไม่ชอบเล่นกันนะครับผมเพื่อน ก็เล่นด่านเวเนเซียนะครับผมเพื่อน ก็จะไปโมงนะ กับเพื่อนๆใน clan ผมนะครับผมโซนโคราชนะ ผมมาถึงฐานเขาว่าจะมีคนเกิดไหมด้านซ้ายมือใช่ไหมเพื่อนนี่ไง โอเคครับผมได้หนึ่งตัวครับผม ตอนใส่ลูกนี่โคตรเท่เลยนะเพื่อน เก็บไป2ครับผมบอกเลยปืนนี้แรงเอาเรื่องครับผมเสียงเหมือนจะไม่แรงนั้นเพื่อน โยนระเบิดทำชิ่งไปเผื่อมีคนโดดออกมานะผม ไม่มีนะเดี๋ยวเช็คเกิดกันหน่อย เช็คหลังด้วย ไม่มีแล้วเพื่อน โอ้โหแสงมาแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะครับผมคิดว่านะ ไม่มีนะ ด้านซ้ายแหละ เดี๋ยวขอปาแสงก่อนเพื่อน เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆในแคนนะตอนนี้มาไปเลยเพื่อน โอ้โหสาววัดใจเนี่ยเพื่อนข้างหลังโอเคได้อยู่นะ ปาระเบิดเล่นๆไปครับผมเพื่อนให้มันหมดมือไป ก็จะไปโมงเหมือนเดิมนี่แหละครับเพื่อนๆ ไป รอจังหวะกันหน่อยนะโยนระเบิดไปหน่อยอ๋อ เพื่อนบุกแล้วครับผมเราก็ต้องตามนะเพื่อน ด้านหน้าแหละ ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงโอเคได้หนึ่งตัวครับผมด้านหลัง โอ้โหแสงสองลูกเลย โอเค
ภารกิจลุล่วง
ภารกิจรูร่วงนะครับผมเพื่อน มาไข่แตกแล้วนะครับผม ก็จะไปยาวกันหน่อยนะครับผมรอบนี้ เห็นเพื่อนบุกอย่างหนักเลยครับผมด้านหน้า คนนั้นเก็บ2เลย เฮ้ยมีคนยิงทีมผมตายด้านหน้าแหละเอา ออกมาดิเพื่อน เข้าเลยเพื่อนสั้นเข้าเลย รอเพื่อนเข้าก่อนนะครับผมไปตามครับผมเอานี่ไง โอเคได้หนึ่งตัวครับผม ด้านหลังรถ
ภารกิจลุล่วง
ภารกิจรูร่วงครับผม โอ้ที่ผมเล่นดีกันนะแต่ละคน ปืนผมเสียงไม่ค่อยแรงนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้อันดับหนึ่งไหมนะครับผมตานี้วินนี้นะผมเกมนี้นะ มีเพื่อนยิงด้านซ้ายมือเรียบร้อยไปแล้ว ใส่ลูกมันพร้อมก่อน28นัดก็ใส่นะ เฮ้ยเหมือนในเกิดมี นี่ไง โอเคในหนึ่งตัวครับผมเหรียญแตกด้วย โอ้ยจะตายแล้วนะ นิดเดียวนิดเดียวคนนี้ เดี๋ยวเพื่อนผมขอใส่ลูกก่อน เหลือผมกับเพื่อนๆในแคนอีกแล้วนะ ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะ นี่ไงเพื่อนโอเค โดนเขาเก็บ2ไปเลยนะครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ถึงคุณพ่ายแพ้นะครับ เอาใหม่ครับผมแพ้ก็เล่นใหม่ครับผม ไปก็จะไปโมงอย่างรวดเร็วนะครับผมหัวร้อนแล้ว เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับผมเพื่อนๆบุกกันหน่อยเฮ้ยนี่ไง ออกมาออกมาอีก ออกมาเลยผมยิงร้อยเนี่ยโอ้โหดูเอาครับผมเพื่อนๆ ปาระเบิดควันไปยาวครับผมก็ บุกมาหน้าโมงเขาแล้วเฮ้ยด้านซ้ายมือ ระเบิดด้วย โอ้โหกำลังจะปาแสงเลยเพื่อน ด้านซ้ายมือนี่แหละเห็นไหม โอเคเหลือ40เฮ้ยเพื่อน กำลังจะยิงอยู่แล้วครับผม
ทีมของคุณพ่าย
แพ้อีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆเอาใหม่ครับผมแพ้ก็เล่นใหม่ครับผม แพ้ชนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในเกมนี้นะครับผมเพื่อน มีแพ้มีชนะนะครับผม อันนี้ก็รอจังหวะก่อนนะ บุกโมงเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนมันบุกง่ายดี ไปครับผมในเกิดเหมือนจะมีนะ อยู่ไหนเช็คซ้ายขวาไม่มีครับผมนี่ไง อะไรเพื่อนมัวแต่ปาระเบิด โอ้ฝั่งผมเก็บไป2แล้วเฮ้ยด้านหน้า เก็บไป1ครับผมเฮ้ยเพื่อนมันเยอะมันเยอะเยอะถอยก่อน เพื่อนยาวมีเพื่อนยาวมี ฝั่งเขาเหลือ2ตัวนะ ยังไงก็ไม่รอดถ้าเล่นสไนอ่ะ ฝั่งเขาเหลือคนเดียวครับผมเป็นยังไง โอเคตายคู่กันไปครับผม enter นะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ยังได้ที่1แบบฟุกๆเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็สลับฝั่งแล้วนะฝั่งผมเป็นฝั่งกันเข้าวงนะ ปาแสงไปยาวรอเวลานะครับผมเพื่อน นี่ก็รอเวลานะให้เขาวิ่งมาหาเอง เพราะว่าฝั่งเราเป็นฝั่งดักนะเพื่อนๆรอให้เขาวิ่งมาเลย ปาระเบิดไปหน้าโมงกันหน่อยนะครับผมเผื่อได้ เงียบกริบครับผมอ่ะอีกสักลูกหน่อย เผื่อมันได้นะผมรอเวลา อ้าวได้ระเบิดทีมตัวเองครับผมเพื่อนๆเลย ปาระเบิดใส่เพื่อนๆในแคนเองเฮ้ยนี่ไงเก็บไปหนึ่งครับผม โอ้โหรอผมเลยใช่ไหมเดทเนี่ย เอาให้ชนะเพื่อนโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผม ฝั่งผมก็เล่นดีเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆแต่ละคน ปาระเบิดควันเล่นๆไปแบบนั้นแหละเพื่อนๆ ก็จะเฮ้ยผ่านข้ามแล้วเพื่อนผ่านข้ามผ่านข้าม มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผม กำลังไล่มานะผม 5-6 แล้วตอนนี้ ปาระเบิดแสงไป2ลูกเลย แล้วก็บุกมามุงเขาแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหไม่เห็นใครนี่โอเคได้1ตัวนะครับ ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะตัวนี้ เฮ้ยมีหลังเกิดเนี่ยได้ยินเสียงละโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมได้รับชัยชนะนะครับผม ปาระเบิดแสงไป1ลูกพอครับผม ก็ระเบิดควันเล่นๆไปหน้าโมงนะครับผม ทีมผมมันบุกอย่างเดียวเลยนะเพื่อน ก็คือมันก็เลยเล่นง่ายนะครับเฮ้ยพานหลุด2ตัวแล้วเพื่อน2ตัว2ตัววิ่งมาแล้วนี่ โอเคได้ระเบิด1ตัวนะครับผม แสงมาแล้วแสดงว่าเขาจะวิ่งมานั้นเพื่อนนะ เฮ้ยนี่ไงด้านซ้ายมือด้านขวามือก็มี โอ้ไม่รู้ว่าผมจะวิ่งไปด้านไหนดีนะโอ้โหวิ่งเข้าวงไปเลยครับผม ไม่เป็นไรเพื่อน แพ้ก็เล่นใหม่นะครับผม มาดักลึกๆกันหน่อยนะครับผมเพื่อนเขาวิ่งวงนี่ โอเคได้1คิวครับผมเฮ้ยวงแดงแล้วโอ้โหวิ่งเข้าวงไปเลยครับผม ไม่เป็นไรครับเพื่อนสงสัยเขาจะ รีบจบแล้วนะครับผมเพื่อน เขาจะวิ่งเข้าวงรัวๆเลยทีนี้ เราต้องดักกันหน่อยนะดัก แน่นๆกันหน่อยนะเฮ้ยมาอีกแล้ว คุณจะมาเร็วเกินนะเพื่อน enter ใส่ลูกให้พร้อมก่อนผมก็กลัวโมงจะมามากเลยนะด้านหลังเนี่ย ไปดูยาวกันหน่อยนะ ว่าไงเพื่อนยาวโอ้ยโดนแสง เฮ้ยเพื่อนยิงอยู่ด้านหน้า ไม่เห็นเลย วิ่งกลับไปสั้นกันหน่อยนะเพื่อนนะ มีไหมด้านนี้โอ้เข้าวงอีกแล้วใช่ไหมเพื่อนเรียบร้อยแล้วอย่างนี้โอเคครับผมประมาณนี้อยากให้ดูคลิปสนุกๆนะครับ